ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันตบแต่งภายในใจวันที่ สี่สิบสาม สามพลังคำพูดดึงดูดอนาคตใหม่ ข้อแรกฉันเป็นคนใหม่ที่ประสบความสำเร็จ อยากจะบอกกับคุณว่าอะไรที่คุณพูดที่เป็นเรื่องราวดีๆ มันจะเป็นจริงเสมอ ดังนั้นคุณจะต้องประคับประคองและฝึกจิตฝึกใจ และคำพูดของตัวเองให้อยู่ในแง่บวกตลอดเวลา นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปทุกคำพูดจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคำพูดจะนำพาให้เราไปพบเจอสิ่งที่ดีงาม ทุกคำพูดจะทำให้เราพบเจอหนทางแห่งความสำเร็จความสุข และคุณก็จะต้องมีความสุขกับชีวิตใหม่ ตั้งแต่ณวินาทีนี้เลย และเวลาคุณพูดคุณก็จะต้องอินและรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน วินาทีนี้คุณคือคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่เอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายโมโหหงุดหงิด น้อยใจไม่พอใจ คุณเลิกทำร้ายตัวเองนะคะ คุณก็เห็นไหมคะว่าร่างกายของคุณยังคงทำงานเพื่อคุณอยู่ลมหายใจนี้หัวใจดวงนี้ยังคงเต้นเพื่อคุณอยู่ แต่ทำไมคุณถึงทุกข์ ทำไมคุณถึงต้องทำร้ายตัวเองด้วยอารมณ์แบบนี้ด้วยล่ะคะ คุณบอกกับตัวเอง คุณพูดกับตัวเอง คุณฝึกของคุณเอง คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใคร ถึงแม้จะเป็นคนใกล้ตัวของคุณ คุณจะต้องเปลี่ยนที่ตัวของเราเอง การเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเปลี่ยนตัวเราไม่ใช่เปลี่ยนคนอื่นนะคะ ข้อสอง ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ฉันสามารถตีมันเป็นเรื่องที่ดีได้เสมอ คุณอาจจะแอบเถียงในใจว่ามันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ก็ตอนนี้ฉันทะเลาะกับสามีอยู่ แล้วจะให้คิดเป็นเรื่องราวที่ดีๆได้อย่างไร คุณก็อย่าไปโฟกัสที่ปัญหา คุณเปลี่ยนเรื่องคุยเลยค่ะ อย่าไปสนใจ ปล่อยให้เขาพูดไป เอาที่เขาสบายใจเลยค่ะ เพราะว่าเราเลือกแล้วที่จะมีสติมากกว่าเขา เราเลือกแล้วที่จะไปต่อด้านดี ถ้าเรายังคงเก็บเอาคำพูดของเขามาคิด คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเรา ตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่ทุกข์เองคิดเองพูดเองอินเองเสียใจเองรู้สึกเอง เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคำพูด ความคิดของใครได้ ดังนั้นเราจงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง อยากจะบอกกับคุณว่าคุณจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาชนะใจตัวเองได้ คุณคือโคตรเพชร คุณคือยอดมนุษย์ ที่บอกว่าเป็นยอดมนุษย์ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณตื่น คุณก็ไม่อยากให้ตัวเองตื่นแค่คนเดียวหรอกค่ะ คุณก็อยากจะออกมาบอกต่อแบ่งปันการตื่นรู้ในชีวิตของคุณครั้งนี้ ให้ผู้คนได้ตื่นรู้ไปกับคุณด้วย เราเองนะคะจะรู้หัวใจของเราดีที่สุด รวมถึงการกระทำของเราด้วย เราจะไม่ไปเสียเวลากับเรื่องราวลบๆ เราจะรีบสลัดทิ้งปฏิเสธลบทันที หากวันนี้คุณยังคงร้องไห้เรื่องซ้ำซากเรื่องเดิมๆ น้ำตาของคุณไม่ได้ผลิตเงินได้นะคะ มันไม่ได้ทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเลื่อนขั้นได้นะคะ และมันก็ไม่ได้ทำให้อนาคตของคุณสดใสด้วย แต่ถ้าตามกฎแห่งแรงดึงดูด คุณห้ามสร้างความทุกข์เกิน สิบเจ็ด วินาที ดังนั้นคุณจะต้องดึงตัวเองให้เร็ว คุณจะต้องตีความให้ได้ว่า คุณกำลังเจอคลื่นสั่นสะเทือนที่กำลังจะนำพาให้คุณมีผลลัพธ์ใหม่ และใหญ่กว่าเดิม ของขวัญชิ้นใหญ่รอคุณอยู่ อะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณโดยเฉพาะเรื่องราวร้ายๆ กำลังจะพาคุณไปพบเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้เราตีความไปในด้านบวกให้ได้นะคะ ยิ่งแรงสั่นสะเทือนแรง คุณจะยิ่งได้รับผลลัพธ์ใหญ่ คุณเชื่อไปเลยค่ะว่าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ คุณจะต้องพูดกับตัวเองตอกย้ำกับตัวเองด้านดีเท่านั้น เราได้รู้จักกฎแห่งแรงดึงดูดแล้ว เราอย่าไปโฟกัสลบนะคะ โฟกัสแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา เราปิติสุขในหัวใจเราได้ นั่นหมายความว่าเราชนะตัวเองได้แล้วนะคะ ข้อสาม เราสามารถใช้พลังงานคำพูดกำหนดอนาคตของเราได้ อนาคตของคุณจะเป็นแบบไหน คุณใช้ปากวาจาประกาศสิทธิ์ของคุณเลยค่ะด้วยอารมณ์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ จงพูดมันออกมาในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสายสาปแช่งตัวเองซะงั้น โอ๊ย ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ฉันไม่มีวันรวยได้หรอก เห็นไหมคะ คำพูดของคุณสะกดชีวิตของคุณสะกดอนาคตของคุณไว้แล้ว โอ๊ย ความทรงความสุขอะไร ลูกก็อย่างนั้น สามีก็อย่างนั้นคุณจะไม่มีวันมีความสุขได้เลยนะคะ คุณสาปแช่งตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณไม่เคยนึกถึงความสุขเลย คุณเก่งที่จะนึกถึงแต่เรื่องราวที่มีแต่คนมาทำให้คุณมีความทุกข์ คุณเก็บและทดแต่เรื่องราวทุกข์ๆมาไว้กับตัว และบางคนมีคำพูดที่ว่าตอนนี้ชีวิตฉันมืดแปดด้าน คุณจะไม่มีวันพบเจอทางออกในชีวิตคุณเลย คุณจะเห็นได้ว่าทุกคำพูดที่ออกมาจากปากคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี นั่นคือชีวิตของคุณ และคุณคือคนกำหนดชีวิตของคุณเอง และอยากจะบอกกับคุณว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ต่างพบเจอปัญหากันทุกคน ถึงแม้ว่าวันนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จรวยไปแล้ว รวยล้นฟ้าแล้ว สำเร็จระดับโลกแล้ว เขาก็ยังพบเจอปัญหาเหมือนคนทั่วไป แต่คุณจะต้องบอกกับตัวเองให้ขึ้นใจเสมอว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอ อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ เวลาคุณพบเจอปัญหานะคะ และถ้าเป้าหมายของคุณชัดเจนพอ ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นเรื่องที่ดี เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน หากมีคนไม่เห็นด้วย คุณก็บอกกับตัวเองว่า ไม่มีพลังอำนาจใดสามารถหยุดการไปต่อด้านดีของคุณได้ จริงๆตัวคุณเองก็คิดได้ ว่าการที่คุณยิ้ม การที่คุณหัวเราะ การที่คุณเบิกบาน มันทำให้คุณเองมีความสุข มันเป็นเรื่องราวที่ดีที่คุณควรทำมันต่อไป หากมีเสียงเล็กๆมาบอกคุณว่าคุณทำไปทำไมอ่ะ บ้าเปล่า ไม่เหนื่อยหรอ อัดคลิปเสียงแหบเสียงแห้งจะมีคนฟังหรอ คุณก็บอกกับตัวเองไปเลยว่า เงียบไปซะ ไม่ต้องมาคิดแทนฉัน ฉันไหว ฉันทำได้ ฉันเลือกที่จะไปต่อด้านดี คุณจะต้องเอาคำพูดด้านดี เอาเสียงด้านดี ปราบเสียงด้านลบ และเสียงเล็กๆที่มาพูดกับคุณ มันจะชอบมาในวันที่คุณอ่อนแอ ไม่ต้องทำหรอก ทำไปทำไม อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว อยู่แบบนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว เราก็ได้แต่บอกกับตัวเองว่า ยังมีผู้คนมากมายที่เขายังไม่รู้ทางออกของชีวิต ยังมีผู้คนมากมายที่เขายังไม่รู้จักความสุข ยังมีผู้คนมากมายที่ยังไม่รู้จักกฎแห่งแรงดึงดูด ยังมีผู้คนมากมายที่รอฟังเรื่องราวดีๆจากเรา ยังมีคนมากมายที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ยังมีคนมากมายที่เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วเราเองจะมีชีวิตหรือมีโอกาสที่จะได้ทำเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ แล้วเราก็ได้แต่ถามกับตัวเองว่าอยากช่วยคนหรอ อยากแบ่งปันหรอ อยากได้แพสซีฟบุญหรอ งั้นก็ทำต่อไป คุณจะต้องทำทุกอย่างบนความรักบนความสุข คุณจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อย และคุณก็จะเต็มใจที่จะทำมัน คุณลองกลับไปเช็คตัวเองนะคะว่า คุณมีคำพูดใดที่แช่งตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณเคยหวั่นไหวกับคำพูดของตัวเองบ้างหรือเปล่า คุณเคยมีอาการที่แบบว่าเฮ้ย ไม่น่าพูดคำนี้ออกไปเลย หากมีและคุณต้องการแก้ คุณจะต้องใส่แต่พลังงานคำพูดดีๆ ชื่นชมตัวเองมากๆ และมองดูอนาคตและเป้าหมายของคุณให้มันชัดเจน คุณจะต้องใส่คำพูดความรู้สึกเข้าไปในเป้าหมายนั้น เพื่อที่คุณจะได้มีพลังไปต่อ เพราะเวลาคนอื่นด่าคุณ คุณยังโกรธเลยอะแต่นี่คุณด่าตัวเองแช่งตัวเองมันแรงกว่านะคะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพูดคำด่าของคนอื่นได้ คุณห้ามความคิดของคนอื่นไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะหยุดที่ตัวเราเองได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูด และคุณยังคงตีลบ ขยายลบ วิ่งในลู่คนอื่น ยุ่งเรื่องราวคนอื่น คิดแทนผู้อื่น และชีวิตคุณก็ยังไม่รอดยังไปไม่ถึงไหนคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลยนะคะ และคุณต้องเลิกห่วงคนอื่นและกลับมาห่วงตัวเอง แล้วมาฝึกจิตยกระดับจิตระดับใจให้สูงขึ้นในทุกๆวัน ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ